nutpinto Channel
สวัสดีครับนัทปิ่นโตครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่จะมาพูดถึงเกม ARAYA ในการสรุปเนื้อเรื่องแบบละเอียดอีกรอบนึงนะครับ พอดีว่าเมื่อวานเนี้ยเล่นจบไปแล้ว แล้วก็ได้ปล่อยคลิปตอนจบไป ซึ่ง ผมเชื่อว่าตอนที่ผมเล่น ผมยังไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีพอที่จะสรุปเรื่องราวได้ทั้งหมดณตอนนั้น ผมก็เลยไล่ดูคลิปตัวเองอีกรอบนึง ทั้งหมดแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับของเกมนี้ออกมานะครับ ก็ขอลำดับความสั้นๆ จะเล่าเรื่องทั้งหมดว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ก็เกิดจากการที่สอนกับ ARAYA เนี่ยแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกันนะครับ ทีนี้ ARAYA ท้อง สอนไม่มีความรับผิดชอบพอที่จะ ดูแลลูกได้ก็เลยพา ARAYA มาที่โรงพยาบาลนะครับ และทีนี้ผมเชื่อว่าหัวหน้ายามเองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรื่องธุรกิจด้านมืดทำกุมารทองอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเขารู้จักไอจิตมาก่อนแล้ว ทีนี้พอมีเหยื่อมาผมเรียกว่าเหยื่อแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่า ARAYA คือเหยื่อ ของหัวหน้ายามคนนี้ พอเห็นว่ามีเคสแบบจะทำแท้งปุ๊บ คนที่ไปคุยกับสอนนอกห้องก็คือหัวหน้ายามนะ ซึ่งผมว่าไม่ใช่รามนะครับ รามไม่น่าจะรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาบอกว่าไอ้ยามนั่นมันหลอกเรา ยามคนนั้นก็คือหัวหน้ายาม หัวหน้าของรามนะครับ หัวหน้ายามบอกว่าเนี่ยคือยานอนหลับ ใช้ยาตัวนี้ก็หลับแล้วเดี๋ยวก็สามารถทำแท้งได้ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วหัวหน้ายามต้องการจะให้ ARAYA ตายนะครับ เพื่อที่จะสามารถ ทำกุมารทองได้ เพราะกุมารทองเงื่อนไขคือต้องเป็นศพ ของแม่และลูกที่ตายในขณะตั้งครรภ์นะครับ นั่นเป็นความตั้งใจจริงๆของหัวหน้ายามก็เลย จริงๆแล้วสอนก็โดนหลอกด้วยแหละครับ ผมเชื่อว่าสอนก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ARAYA หรอกสอนคงแค่อยากจะทำแท้งเอาลูกออก แต่ปรากฏว่า นั่นแหละครับกลายเป็นเหยื่อทั้งคู่ แล้วพอสอนรู้เรื่องเข้านะครับ หลังจากที่ไปคุยกับยามแล้วรู้ว่ายานั้นไม่ใช่ยานอนหลับ ก็เลยต้องคิดหาวิธีการให้ตัวเองพ้นผิดนะครับ เพราะว่าถ้าตำรวจรู้เข้าว่าเขาพา ARAYA มาทำแท้งแล้วเหมือนแบบป้ายยาให้ตายเนี่ย ก็จะยิ่งหนักเลย เขาก็เลยจำเป็นต้องจัดฉากให้เหมือนกับว่า ARAYA ผูกคอตายนะครับ ซึ่งในการที่สอนฆ่า ARAYA นะครับ ก็จะเห็นได้จากเกมทั้งหมดจะมีการ ปรากฏความทรงจำอยู่2ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกคือเป็นภาพของสอนที่ทะเลาะกับ ARAYA แล้วก็ทำร้าย ARAYA จนสลบไปนะครับ และฉากที่2ก็คือฉาก flashback ตอนเกมจบนะครับ ที่จะเป็นรูปของสอนทำท่าเหมือนพยายามจะอุ้ม ARAYA ขึ้นไปแขวนคอ สังเกตง่ายๆก็คือเขาหันหน้าเข้ามาในตึกไม่ได้หันหน้าออกไปทางตึกนะครับ แปลว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดตึกตายอยู่แล้ว นั่นแหละครับ หลังจากที่เขาทำร้าย ARAYA นะฮะอาจจะหมดสติไป เขาก็พยายามจะเอา ARAYA เนี่ยขึ้นไปแขวนคอนะครับ ให้เหมือนกับว่า ARAYA พยายามจะฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง แต่ ARAYA คงได้สติขึ้นมาแล้วก็ดิ้นครับ แล้วก็ถีบสอนตกตึกไปทำให้สอนเสียชีวิต แต่พอสอนเสียชีวิตแล้วมันก็ไม่มีใครสามารถจะช่วยเธอได้เช่นกัน เพราะว่าเธอเองก็โดนแขวนไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เธอเสียชีวิตตามไปด้วย และทีนี้รามเองก็เลยมาเจอศพครับ พอมาเจอศพก็ต้องทำตามหน้าที่คือไปแจ้งหัวหน้า หัวหน้าเนี่ยพอรู้ข่าวว่า ARAYA ตายแล้วแน่ๆนะครับ ก็เข้าทางพอดีก็เลยไปตามไอจิตมา แล้วก็ขโมยศพไป ก็เหมือนกับในข่าวของต้นเกมเลยที่บอกว่ามีโจรขโมยศพมานะครับ ทีนี้ศพที่หายไปเนี่ยก็โดนเอาไปทำพิธีกรรม ในขณะเดียวกันรามเนี่ยพอ หาศพไม่เจอใช่ป่ะเจอแต่มือถือก็คงไปแจ้งหัวหน้าอีกแหละหัวหน้าก็เลย เหมือนกับเอาเงินปิดปากไว้อ่ะมึงเอาเงินไปช่วยลูกมึง แต่มึงห้ามพูดเรื่องนี้นะว่าศพหายไปห้ามไปบอกใคร และนั่นก็เป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยไขข้อข้องใจต่างๆแล้วก็ เหมือนกับเป็นการเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหมดแล้วทีนี้มันมีคำถามของผม2ข้อที่ติดอยู่หลังจากเล่นเกมนี้แล้วนะครับคำถามแรกคือตัวละครที่เริ่มตอนเปิดเกมเลยเนี่ยที่เป็นเหมือนกับตัว demo เนี่ยมันคือใครกันแน่เหมือนแบบเป็นคนไข้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครสอนน่ะไม่ใช่แน่ๆเพราะสอนตายสอนไม่นอนโรงพยาบาลนะครับรามก็ไม่ใช่เพราะรามก็ไม่ได้นอนที่โรงพยาบาลจะเป็นลูกสาวก็ไม่ใช่อยู่ดีเพราะว่าเป็นตัวละครผู้ชายนะครับแล้วจะบอกว่าเป็นหัวหน้ายามก็ไม่ได้อีกเพราะว่าหัวหน้ายามอ่ะโดนไฟคลอกตายไปแล้วไอ้จิตก็ไม่ใช่อีกจิตเนี่ยมีลายสักเต็มตัวแล้วจิตเองก็ไม่ได้มาเข้าโรงพยาบาลนะครับตอนเราก้มลงมาดูตัวละครมันต้องมีรอยสักไปด้วยถูกป่ะ ผมว่าก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าคนสร้างอาจจะแค่ต้องการผูกเรื่องให้เข้ากับเกมตัวแรกที่เคยสร้างไว้คือ Hospital Be Lost นะครับเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่โรงพยาบาลนี้กลับมาเปิดให้บริการแล้วครับแค่อาจจะอยากบอกว่าโรงพยาบาลนี้ ยังเฮี้ยนอยู่นะครับแล้วก็ผี ARAYA ก็ยังอยู่ยังไม่ตายด้วยเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมแค่เดานะครับหรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนโรงพยาบาลจะปิดก็เป็นแบบเรื่องราวความเฮี้ยนของผี ARAYA ก่อนที่จะต้องปิดปรับปรุงไปนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวละครทั้ง2ตัวในตอนเริ่มคนที่ไปซื้อน้ำกับคนที่โดนหลอกก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งคือไอเทม ที่แวบๆอยู่ในคลิปสุดท้ายนะครับก็ไม่เข้าใจว่ามันจะแวบทำไมมันคือไอเทมอะไรแต่มันก็ไม่มีทางเข้าไปเอาได้เลยเพราะฉะนั้นก็เลยยังค้างคาใจอยู่นิดหน่อยถ้า Developer ดูแล้วสามารถไขข้อข้องใจให้เราได้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกม ARAYA แล้วก็ ขอขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ผมเนี่ย ค่อนข้างใช้ร่างกายเปลืองมากกับคลิปนี้นี่บอกความรู้สึกตรงๆนะครับว่ามันเหมือนกับทำโปรเจกต์จบแล้วก็ฟินประมาณคลิปที่7ที่8อะผมเริ่มไม่สบายนะครับคือเป็นไข้เพราะว่ามันนอนดึกแล้วก็เร่งทำให้มันเสร็จตอนนี้ก็เสียงแหบนิดหน่อยแล้วก็ตัวร้อนๆนิดนึงแต่ว่า คาใจก็อยากจะมาคุยกับทุกคนไว้ด้วยนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยไขข้อข้องใจทั้งหมดได้แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามนัทปิ่นโตแล้วก็เกม ARAYA มาจนจบนะครับถ้ามีอะไรที่ตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยคลิปนี้อนุญาตให้ spoil ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เกมหน้าเมื่อมีอะไรหลอนๆมาก็จะเจอกับผมอีกแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ไม่เอา นี่คือวิ่งแล้วเหรอนั่น แหละ
That's the way out.
นั่นแหละทางออก
No!
ไม่ไปไหนแล้ววะ
Where did she go?
ขยับไม่ได้